สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ แดดร้อนร้อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ ร้อนมากเลยนะคะ เออนะคะ
เพราะเพลิน
เล็บหลุดไหมลุง
เอาหัวของเล็ก
ลุง
ตะรุ่มฟ้าทำไปเด็กอีก
แค่เบาๆเท่านั้นก็
แล้วตอนคบกันนี่พูดภาษาไทยไหมคะ ตอนคบกันนี่เขาพูดภาษาไทยได้ไหม
ได้ เพิ่นอยู่บ้านม่วงนี่
บอกคะ เขาอยู่บ้านม่วงนี่เนาะ
มันโมง
มันมง
บ้านโมง
ลาวอุดรกับบ่ฮู้จักมันอย่างบ้านมง
ภาษาไทย
จ้ะ
เรา
รู้อยู่นี่แหละครับผม
อุดร
มันโมง
บอกอ๋อคนรู้จักมันมงอยู่จังนั้นกับมง
รู้จักมันโมงอยู่แถวบ้านกับมีผู้ไทยคือกัน
มีผู้กันมีกันอยู่ไทยอยู่เลยค่ะสิ้นแล้วชนะภาษาไทย
ครับผม
ได้ยินแต่เด็กหน่อย
มันฮ้อนเนาะ
เจ้าก็ฟังออกอยู่ดิ
ฟังออก
อ้าวปล่อยกระลักหน้าเจ้าไปเลย
เรียวฟังคนรู้เรื่องบ่
ฟังรู้เรื่อง
มันคือว่าเขาสิฟังบ่รู้เรื่อง
ทำท้าเป็นบ่เข้าใจที่เรื่องบ่
ครับผมต้องการเข้าใจ
นี่คุณแม่มาเที่ยวแถวนี้เหรอ
บ่พากันหนีหนาวมาอยู่เมืองไทย
โอ้
จ้าเดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนก็พากันกลับแล้วล่ะ
ครับ
กลับมาอยู่สัก4-5 เดือนก็พากันกลับขึ้นมา
อ๋อหนาวมากไหมครับที่นั่น
จ้า
หนาวไหมครับตอนนี้ที่นั่น
4 องศา
โอ้ ของเรานี่สี่เหมือนกัน
4 องศา
40
40 0
อยากจะหนีร้อนไปอยู่เมืองหนาว
ถ้าไปอยู่แล้วสุเจ้าจะบอกว่า โอ๊ยค่อยบ่อยากมาเด้ แต่ค่อยจำใจได้อยู่
ครับ
มันหนาวเกินไปบอก
มันแตก
มันหนาวมาก
ที่นู่นก็สี่
หนาวมาก เสื้อผ้าในร้อนของบ้านเฮานี่จะอยู่บ่ได้ มันจะต้องเป็นผ้าฝ้ายที่ว่ามันจะต้องจะมีความอุ่นพออยู่ไปอยู่มาแล้วสมองก็จะจิ้นนะ
คือหนังตาแดดแท้ค่ะคือมีลงมาหนังหมด
ไม่ใช้รถเข็น
ร้อนนะคะ กลับไปหมดแล้วบ่ ยาหนิงเขากลับไปหมดแล้วบ่ มันร้อนเนาะ ร้อนร้อน ร้อนมากเลย
ร้อนมากจริงๆไปหาหลบภัยหาหลบร่ม
หลบร่มนี่แหละมาตรงนี้แหละนี่เย็นนะคะตรงนี้เย็น แล้วค่อยก็จะไปไหนอีกเนาะ ตอนเย็นเขาก็มาอีกละมั้ง เดี๋ยวไปซื้อน้ำแดงก่อน FC กลับหมดแล้วบอก ไปไหนแล้วเนาะ เอาน้ำแดงอีกค่ะ มาชื้อเมื่อเช้านี้ไม่อยู่ พระเจ้าไปห้องน้ำบ่ หนึ่งขวดหลอดด้วย โอ้ยร้อนแท้ ร้อนจนอารามตอนไหนนี่ร้อนเปรี้ยงๆโอ้โห
ตอนนี้ล่ะค่ะ
<laughs> ลำตอนนี้ด้วยนะคะ แม่ยังไม่ครบได้5 นาทีเอง ออกมาเอา
กินข้าวหรือยังคะ
โอ้ยมันกินไม่ได้หรอกมันร้อน
หนูก็ยังข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันทีเดียว
มันร้อนมากเลย
ขอบคุณค่ะ
กลับก่อนร้อนร้อนร้อน ร้อนจริงๆ ถ้าเมษากว่านี้อีกจะทำไง <laughs> จะสะพายน้ำแข็งแล้ว นะคะ ก็ร้อนมาก ร้อนมากเลย รู้รถโอรถอดิศร สีกลับหมดแล้วนะคะ ร้อนมากเลย ก็มีเสื้อนะคะ กางเกงก็มาใหม่แล้วนะคะ 250 ค่ะ 250 นะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีนะคะ ขาตรงๆ อันนี้เกงติดเอกก็มีนะคะ เนี่ย นี่สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ 250 250 นะคะ นี่ค่ะ 250 นะคะ มีเยอะแยะ มีกระโปรงด้วยนะคะ ก็มีเสื้อผู้ชายด้วยนะคะ นี่ อันนี้ 250 ผ้าคามแบบพิมพ์ลาย 270 นะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนแบบนิ่มๆ นี่ 250 นะคะ นี่ค่ะ มีลายสีลายซานนะคะ มีชุดแสกด้วย อุ้ย ร้อนนะคะ ร้อนมากเลยเนาะ สีเขียวก็มี สีแดงก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ อย่าลืมเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ คอกลมเสื้อยืดนะคะ ก็ 350 พร้อมส่ง คอปกแขนสั้น 499 พร้อมส่ง คอปกแขนยาว 599 พร้อมส่งนะคะ ก็อย่าลืมร้านป้าคำใสนะคะ กางเกง แพนเค้กนะคะ ก็เวลาไปวัดไปวานะคะ ก็ไม่ต้องใส่ผ้าถุงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ค่ะ ก็ 270 นะคะ นี่ 270 มีหลายสีนะคะ มีสีน้ำเงิน สีแดง สีฟ้า สีเขียวนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงด้วยนะคะ เนี่ย ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงนี้ก็ 400 ค่ะ 400 ส่งฟรีนะคะ ผ้าถุงอันนี้ เหลือสองผืนเท่านั้นก็เลยส่งฟรีนะคะ อันนี้ผ้ามัดหมี่นะคะ ผ้ามัดหมี่นี่เหลือผืนเดียวค่ะ 620 นะคะ ส่งฟรีเลยค่ะ เหลือผืนเดียวนะคะ อุ้ย ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปหลบอยู่ตรงไหนนะคะ ร้อนร้อนร้อนเลยนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลน 250 นะคะ แต่มีค่าส่งนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะ